ฮัลโหล
หลังจากวันนี้ เราคงไม่มีเรื่องต้องคุยกันอีก
หมายความว่าไงอะ
ผมโทรมาเพื่อขอบคุณสารวัตร ที่ตามหาตัวไอ้คนที่ฆ่าศิรินยาเจอ
เดี๋ยวก่อน นายกำลังจะทำอะไรในคมใช่ไหม
พรุ่งนี้ สารวัตรก็จะรู้เอง ว่าผมทำอะไร
เดี๋ยว
ฆาตกรดอกไม้จันทร์เหรอครับ นั่นก็แสดงว่าผู้กำกับพนาไม่ใช่ฆาตกรดอกไม้จันทร์อย่างที่สารวัตรคิดจริงๆด้วย
เรื่องนี้เอาไว้ก่อนเถอะ ตอนนี้เราต้องรีบหาตัวในคมให้เจอ
มีอะไรเหรอครับ
ฆาตกรดอกไม้จันทร์กำลังจะจัดการในคม
ดีแล้วรายงานผมด้วยนะ ตอนนี้ผมให้สายตรวจคอยจับตาดูรถนายคมเอาไว้แล้วครับถ้าเกิดว่าเจอเมื่อไหร่เขาจะรีบรายงานมาทันที
จ้ะ นำกำลังส่วนหนึ่งไปดูที่บ้านในคมด้วย
ครับ สารวัตรครับ สารวัตรคิดว่า ทำไมผู้กำกับพนา ต้องโกหกว่าตัวเองเป็นฆาตกรดอกไม้จันทร์ด้วยล่ะครับ
ผู้กำกับคงไม่อยากให้เรารู้ว่าฆาตกรดอกไม้จันทร์ตัวจริงเป็นใคร
ฉันกำลังอยากคุยกับเธออยู่พอดีเลย ทำไมเธอถึงบอกว่านายคมเป็นคนฆ่าศิรินยา ผลดีเอ็นเอก็ออกมาแล้ว ว่ามันไม่ใช่เขา
เรื่องนั้นฉันค่อยอธิบายให้นายฟัง ตอนนี้ฉันอยากรู้ว่าทางไทยอยู่กับนายหรือเปล่า
ทำไม มีอะไรหรอ
ฆาตกรดอกไม้จันทร์ลงมือละ
อะไรนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับทางไทยอ่ะ
นายคิดว่าผู้กำกับจะโกหกให้ตัวเองเป็นฆาตกรดอกไม้จันทร์ทำไม
ทางไทย ทำอะไรเนี่ย
ผมขอนะ
เธอจะเอาไปทำอะไร
ผมโคตรชอบเขาเลย ฆาตกรดอกไม้จันทร์
คนที่เธอบอกว่าชอบเนี่ยเขาเป็นฆาตกร เขาฆ่าคนตายนะทางไทย
แต่คนที่เขาฆ่าก็เป็นคนเลวทั้งนั้นน่ะ
และยังเหลือเพียงคนเดียวที่ไม่รอดชีวิตจากการลงมือของฆาตกรดอกไม้จันทน์ค่ะ
เห็นคนอื่นเจ็บแล้วยิ้มแบบนี้ไม่ดีนะรู้ป่ะ
ใครบอกว่าผมดีใจ ถ้าตายเขาว่าไปอย่าง ผมว่า นี่ไม่ใช่ฝีมือของ ฆาตกรดอกไม้จันทร์
ทำไม
มันดูไม่เป็นศิลปะ
ศิลปะยังไงวะ
แต่ละคดีของเขา ผมว่ามันดูมีชั้นเชิงมากกว่านี้ แล้วเป็นไปได้ไหมว่านายพิพัฒน์จะเป็นฆาตกร
นี่ยังไม่รู้ใช่ไหม ว่าที่หมอนิติเวชมือหนึ่งในอนาคต ทางไทยเขา อยากมาทางเนี้ยก็เลยชอบ
บัคกะบูอินเตอร์